สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาปั่นข้าวนะพี่น้อง
ปั่นข้าวแอน ดองตะคุณไปปั่นแล้วพาบ่ไปปั่นให้
ร้านนี่นะเขาเจ้าเฮ็ดข้าวปุ้นสู่กินเนาะพี่น้อง
ตะคุณ
เบิ่งหน้ามันดู
ไปปั่นแล้วบัดบ่ไปเก็บให้มือนั่นมือนี่อีกบ่ไปเลย
ร้านนี้ ร้าน ได้กินของดี
ตะคุณ
คือแดงแท้วะเผ็ดบ่จ๊ะ
ของดองนี่
แป๊บเดียวเราก็พอแล้วก็ไปกินได้ดอกเอาเนื้อมันใส่
ในศาสนา
นี่นะผัดว่าอยู่บ่
กระติกน้ำแข็งอะไรนั่นน่ะ
คือหมักสีอะไรใช่ปะ
พูดน้ำก็ไปเอามา
กินเหงื่อลาย
อืม
นี่
มันแซ่บ
โอ้ย
โอ้ยพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เหี่ยนะพี่น้องเสียดายเก็บมาแม่
ตีนนั่นนี่นั่น อุ้ยใครบ่อยากตีน
ไปบนยากตีนใช่ปะ
<laughs>
ไหนลายๆตีนของเรา
โอ้ยพอแล้ว
พอน้ำ
กะเคินทางล่างหรอกบ่ได้สิกินแต่ตีน
มันสิคืนพี่จ้ะ อย่าบริกินตีนแหม เอาบ่อีแม่เรื่องนี้เนาะ
เอา
บริการเองเลย
จับอีก
จะได้กับปั่นขาวต่อนะพี่น้องใครแต่มันลมเนาะมันห่มเนาะวางนี้เนาะ
เนาะ
อากาศเย็นดี
หนาว บ่พอตอนเฮาบ่ได้เฮ็ดนะมันหนาวเด้อ
โอ้ยข่อยบ่ใส่
ลมแห้งเลยหนู
มาใส่บ่
แล้วบ่
ไอ้แม่คือบ่มักเหงื่อว่ะ
สิบริการเอง
แล้วแต่ขาดเนาะ
เบิ่งลมพัดใบไม้อู้
เอาบ่หลายดอกเอาขึงจับ
บ่ไปเฮ็ดแล้วบัดฮ้อนแต่เฮาไปเฮ็ดนะฮ้อนๆหยุดเฮ็ดไผหนาว
เพราะว่า กินบ่หลายเนาะ บ่มักปานใด
เฮ้ย
บ่มักหยังบ่มักกินกับน้ำมัน
พี่นางเจ้าน่ะกินกับน้ำปลา
ใส่น้อยหนึ่งก็ได้เอาตีนให้หน่อย
ใส่ยังไงหนึ่ง
น้ำมันนิดนึง
ไปใส่น้ำปลาแล้วเอาตีนนั่นใส่เอา
เนาะ
มันบ่ว่าเพชร
อย่าไปกิน
มันบ่ว่าเพชรใด
มันกินดอก
มันแดงซื่อๆบ่
บ่เผ็ดแล้วมันหักมีหมักพริก มันก็แซ่บคือกันได้บ่เผ็ดก็ได้
อ้าหมักตาล
เอาบ่
หมักตาลคือบ่กินน่ะ
อายุ
มีแก่ไว้แหละ
เห็นมันแก่เพิ่นละบ่
ซีมันเกิดน้ำพี่น้อง
เผ็ดแห้งบ่วิ
ใช่ป่ะ
ใช่บ่
บ่ได้เผ็ดตาย
บ่
หวาน
มา
ซีมึงแม่นอนหนึ่ง
เออ
การหากก
สีจางๆ
แจ๊ะเบิ่ง
หกกกเจ็ดกก
กิน
แซ่บ
หัวได้หัวต้องกิน
หกเจ็ดกก
มันบ่ได้เผ็ด
ไม่ได้เผ็ด
คนละ
มา
กินคนละเจเนาะได้ <laughs> อะไรก็ไปกินกับมาปินหน้าใจกันอยู่โอ้ย
แล้วเอ๊ะละมา
มาส้มอยู่เนาะ โอ้
คนละแจ
คนละเจล่มขนาดเนาะ
เจ้า ดูกะยำมันแหลกจะคาคอแล้ว
เรียบร้อยเพิ่นกินนะพันทีว่า
คาคอตายแล้วเจ้า
น่ะมันแสบนะพี่น้อง
ยำดีๆเด้อ
ข้าวปุ้นเนาะ ขนมจีน
ขนมจี น
เอาห่อข้าวปุ้น
น้ำยาตีนไก่ น้ำยาเท้าไข่
ขนมจีนก็คือข้าวปุ้น
แซ่บบ่แม่
แซ่บมาเด้อพี่น้อง
แม่มันอยากน้ำจ้าแม่ <laughs> มาขาวนะ <laughs> มันอยาก กินแล้วเนาะพี่น้องมันนี่กาสิปั่นข้าวแล้วเนาะโอ้ ติดจักเรียบร้อย มะขามก็มีอีก หมาก็ซ้อมอีแม่อยู่นะแม่ ไป พี่น้องปั่นแล้วและกองหนึ่งเนาะยังกองหนึ่งอยู่ตารางเที่ยงมากินสม ผักแล้วก็มากินสมต่อ เจียวกินแต่สมเนาะจังไรก็เจ็บท้อง
ให้เห็นเท่านั้นแม่
อีนางกินส้มบ่อีนาง
แม่ กินสมอะไรแม่ <laughs> ยังของเจ้าแม่ กินหน่อยแม่นี่ให้กินแน่
โอ้ยกินก่อน
เบิ่งเสียงเพิ่นน่ะก็อีแม่
<laughs> เออกินน้ำแข็งเห็นยัง
เจ้าสิเว้าบ่ออก มันเว้าสิบ่ออกปานนี้อย่าไปกินบักนาวกับน้ำผึ้งมันบ่เซาดอกแบบนี้นะ
บอกให้กินน้ำแข็งนะ
อ้าว บ่ทันได้กิน
โอ้ย <laughs> อีแม่
กินแล้วแม่นี่เด้น่ะ
อีแม่นี่นะแก กินมะขามพี่น้อง
เย็นให้แน่นเบิดเลย
ของไผ่บ้านตัวนี้
ฮะ
กินมะขามเนาะ
ก็ได้งาม
คุยแจ่ว
เจียวหวาน
หวานอยู่
จนเหนียวเหยไปสิบ่หวานนะ
มึงจ้างวางดำน้ำมึงได้จ้างบ่ฮักกะจ้างวางเกี่ยวนี้
เพิ่นโซหลีกันเนาะ
เออจักมือเดียว
เล่นรถ
เนี่ย
200 บ่
ไทยสิมาปั่นอยู่ตารางเตียงแล้วพี่น้องบัดนี้
เออ
แล้วก็เรียกกองหนึ่งแล้วเขาเจ้าเฮ็ดก็ละกอง <laughs> เขาเจ้ายานเพิ่นตกห้ำ กองอยู่ตารางเตียงแล้วก็สิไปต่อหน้าไกลๆกันเนาะ
อันนั้นน่ะชาวปั่นบ่แม่
วันละแสน
น่าชาวปั่นบ่
ไป
หน้าไผจะสิไปน่ะ
หน้าบ่าวเหละ
มาปั่นหาแล้ว
บ่ จำพ่อดอกละจำ
เนี่ยแล้ว พี่น้องปั่นเรียบร้อยแล้วเนาะได้100 ศอกเดี๋ยวมาเบิ่งก็เอา
ร้อยละ 10ตัวร้อยสอบบ่
100 ปลาย
110ปลาย
พอเอาไปสอบ
7 สอบ
100 ศอกก็7นะพี่น้องเพราะว่า100 ต่อ
เจ็ดสอบเครื่อง
7
7 สอบครึ่ง
117 ครึ่งหนึ่ง
13นั่นสอบหนึ่งบ่พอ
13 14สอบนะสอบหนึ่งเฮาก็เอาแต่เฮาก็ป้าเอาแต่ครึ่งเดียวกับป้าให้เรา
พี่น้องปิ้งอันนี้ปิ้งปีกไก่นะพี่น้องแล้วก็ตำมักถั่วตำมักถั่วปีแซ่บๆซะแค่กินบ่ได้เนาะ <laughs> บ่ได้กินน้ำหมูเด้อจ้า
เกลือเป็ดมันก็มาหม่นกินเดียวเลยนะ
เอาไปนี่ เอามาทีละอย่าง
เฮาว่ามันเค็มบ่จ้ะ
ยัง
น้ำกอกนี่ โอ้ย กินน้ำเย็นมันแรงสินอนได้อยู่บ่เนาะ
เอาแจวออกเอาแจวออก
น้ำเค็มมันแล้วมันจังข้าวเบงเอ้ย น้ำเค็มมันแล้วมันจังข้าว ว่าน้ำกอก หัวเค็มแต่ว่างัวไปจากหมากกิน ป้าเอายังมาเสร็จแล้วกู พากันกินเลย เปื่อนเบิด
เราบ่ได้กินหมักพริกแบบนี้เด้อ
ว่าเขา
นี่
แต่ใครแล้วมาเห็ดย่อยแทน
มีผักบุ้งนะพี่น้อง
ล่างแม่ล่างล่างล่างเอา กับปุด พี่นี่ภายหนังนี่แสบเลย เห็นไหม น้ำแดงกินน้ำแดง
เส
ตอนนี้เป็นคนบริการนะ
น้ำใหม่ๆ
บัดเมื่อได้เมื่อทางใดบัดนี้เมื่อนี้
นิกเอาไหมแม่
ขึ้นบ่ รถเป่าบ่ขึ้นปีนมือเช้านี่รถจักรยังบ่ขึ้น
น้ำพี่น้องกินข้าวมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่
เลขหนึ่ง
เอาดิบเขาน้ำมัน
น้อง
เลขหนึ่งยังบ่ขึ้น
ให้รถอันนั้นเข้าเดมาดุดให้มันเนินๆ จักพันเขาบ่ดุดไทยเลยกระดุดลงมาหัว
อืม
ขึ้นบ่ได้หรอก
คันบอกเอาดินมาถมเนาะ
ให้
ทำไม่ได้มันเตือนคือเก่า
โอ้ย ดินมาทมก็ได้แต่ปีเดียวและน้ำห่วยมากก็เอาไปคือเก่าเนาะ
ไปคือเก่า เนาะ
ดุดลงให้มันฮอดมากินน่ะ
ให้พี่น้องกินข้าวนะพี่น้อง
อย่าว่าอย่าว่าไอ้ท่าอย่าว่าไอ้ท่าอีเว้ง
อาหารตำบักถั่ว
ไปกินข้าวปุ้นเด้อ
อยากกินก็กินเฮ้ย ก็ใส่น้ำปลาเอานี่น้ำปลาเราก็มี ใส่น้ำปลาแล้วแซ่บเนาะ
ต้องแห้งอ่ะแล้ว
กินข้าวนะพี่น้อง กินข้าวบ่นี่นะ
ก็เขาจะกินนาเขาไปมาค่ะพอดีมันแคบเลย กินข้างใช่ไหม
จุกเข่าก็บ่อยากได้ละมือนี่มันสอดกัน
ของทงมือบ่ใส่
ลงมือ
พอนั้นใช้มือก็ยังเจ็บเนาะ
แล้วไปใส่แล้วไปทิมไว้แล้วไปทิมไว้กู้ใส่ต่อ
พอบ่ถ่าย
ลงมือเอาถือแล้วเหรอเอาลงให้ เอาตัวนั้นใส่เด้อโไปใส่
กินข้าวเนาะพี่น้อง กินข้าวแล้วเราก็ไปเฮ็ดต่ออีกยังอีกร้านหนึ่งเนาะ
บ่ใส่แล้วกู้สิ เอาไปทิมไว้
พอดีมืดเมื่อกะ เดี๋ยว
มันบ่เคยใส่เฮ็ดเวียกก็บ่เป็นบ่ไหวบ่ถนัดแหละ
นี่กินข้าวก่อนนะพี่น้อง